สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลจ้า นี่ค่ะ วันนี้มี ฝนตกจ้า ฝนตกแล้วก็ เนี่ยค่ะ ดินกระลง รถกระติดนะจ๊ะเนาะดินมืนเนาะค่ะ มาดูเจ๊ของเราสปานะคะ คฤหาสน์ของเพิ่นก็ โยกละค่ะ เฟซ้ายเฟขวาเนาะค่ะเนาะละอองดาวพังเกือบจะเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณ ข้างสาว น้องดาว สปาโค้นดำคูโรยเนาะค่ะ อันนั้นสร้างฝรั่งค่ะ
แม่หนูอยากเล่นน้ำ
อันนั้นช้างฝรั่งค่ะ เล่นยกใหญ่เลย ฝนตกค่ะยังดีแน่นะคะเนาะบ่มีแดดมื้อนี้ค่ะ
หนูค่ะมึงเอาปัญญามาหา
คันว่า
ปัญญามาหา
มีแดดแน่เกยคงสิลงเนาะค่ะเนาะเกยคงสิพังคฤหาสน์เพิ่นเปไปข้างหนึ่งแล้วนะคะ คฤหาสน์เปไปครึ่งแล้วพูนค่ะฝรั่ง ค่ะฝรั่งค่ะฝรั่งนะคะเนาะ <laughs> เล่นโคลนนะคะ ละอองดาวบ่ฮอดค่ะ บ่ฮอดยื้อแล้วยื้ออีพ่อคือมัดแน่นแท้โวยวายแล้วสิเอาโซ่ออกแล้วค่ะคุณ สิเอาโซ่ออกแล้ว อยากมาเล่นดินนะคะอยากมาเล่นดินคือเอี่ย บรรยากาศนะคะชุ่มฉ่ำของ วันนี้นะคะ ผลไม้ก็ชุ่มฉ่ำเช่นกันค่ะนะผลไม้ก็ชุ่มฉ่ำเช่นกันนะคะ พุ่นพุ่นพุ่นเฮ็ดอีหยังพุ่น เอาแล้ว อยากเล่นนี่ บัดอ้ายคำแพงน่ะนะคือฮอดดิน บัดลาคือบ่ฮอด ลาก็อยากเล่นคือกันได้ล่ะ คุณฝั่งนู้นนะคะ เป็นฝรั่งไปแล้วค่ะคุณเล่นอย่างเมามันนะคะสังเกตคฤหาสน์นะคะแม่แม่จ๋า สังเกตคฤหาสน์ค่ะปีแล้วค่ะคฤหาสน์ปีแล้วนะคะ ละอองดาวลือเกือบสำเร็จแล้วจ้ะ ช้างพังของแท้นะคะลูกอีพ่อภาพนะคะ ลูกอีพ่อภาพสั่งพังของแท้จ้า อีกสักพักก็อาจจะได้ ดูช็อตเด็ดๆนะคะ เก๋คำแพงของเฮา เบิ่งหน้าเพิ่น <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> กับบรรยากาศของวันนี้นะคะชุ่มฉ่ำนะคะ แม่พันกสิเติมมองหันก้อนเนาะค่ะเนาะมา ไล่ไว้เอาที่จำเป็นนะคะเพราะว่าฝนมามันได้ลงส่วนนั้นเนาะค่ะเนาะส่วนตรงมุมเสา น้ำก็ไหลมาน้ำถนนเนาะค่ะแล้วก็จะ มาลงที่ตรงนี้นะคะ เราก็จะไล่ก่อน ไล่บริเวณข้างถนนนะคะเพื่อไม่ให้น้ำเข้ามานะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะปล่อยโล่ง <laughs> ตรงนี้สิปล่อยไว้ก่อนเนาะค่ะเอาเฉพาะมองที่จำเป็นก่อนนะคะ รถก็มาแล้วรถดินมาอีกแล้วหนึ่งคันนะคะ รุ่นๆนะคะมื้อนี้เพิ่นก็ขับยากอยู่เนาะค่ะเนาะเป็นปัญหาตรงที่ว่าทั้งฝนทั้งถนนเนาะค่ะเนาะ นะคะ ค่ะ มาแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เอาชุ่มฉ่ำความชุ่มฉ่ำมาฝากแม่ๆนะคะเอาความชุ่มฉ่ำมาฝากแม่ๆเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งสองสาวเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นม่วนส่ำใดนะคะ <laughs> กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ฟังเพิ่นเอาดินบ่ตกพะนะอยู่นี่ตกนะคะ นะคะก็เป็นปัญหาแน่เนาะค่ะเนาะรถฟรีนะคะ รถบ่ได้ขายค่ะรถฟรี <laughs> นะคะแม่ๆรถฟรีนะคะ <laughs> ดินมันมื่นนะคะเนาะดินมันลื่นนะคะรถออกจะติดหน่อยๆนะคะ อันแม่ค้อนเอิ้นรถฟรีนะคะ บางท่านเพิ่นก็สิว่าบ่ได้ฟรี นานตกจอยเห็นบ่นะตกแล้ว ก็สิเอาอันนี้ไปดันเอานะคะ นะคะเป็นคลิปสั้นๆจ้านะคะเนาะให้แม่ๆได้เบิ่งนะคะ ความ ห่าวความสดชื่นของคุณนะเจใหญ่เฮานะคะ ของเจคำแพงนะคะ คลิปนี้แม่ค้อนก็ ขอจบคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะเจอกันในคลิปหน้าเนาะค่ะฝากแม่ๆเมตตาช่องพังคำแพงในเด้อจ้ากด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะแม่ๆจ้านะคะ ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่เมตตาที่เอ็นดูช่องพังคำแพงชาแนลค่ะสองสาวของเรานะคะสวัสดีค่ะ